แค่นี้เลย
เขาบอกล้างหอยด้วยนะ
อ้าวใครจะล้างหอยอ่ะ เอาล้างล้างล้างให้สะอาดด้วยนะเออเดี๋ยวพ่อไปล้างก่อนลูกแป๊บเดียว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แม่คนละหอยคนละหอยร้านเขาเสิร์ฟแต่วัตถุดิบสดๆวัตถุดิบสดๆยังไงนะ
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อเหรออืม ยูล่านี่นะคะยูล่าครับเนี่ย ดีมากเลยดูหน้าสิดูหน้าตั๊กสิ
มันเป็นเส้นบางๆระหว่างอยากจะมาช่วยรีวิวกับหิว
ใช่ไหมพ่อแบบโป๊ะ
เพราะว่าหิววันหลัง
คือกัดแล้วแตกโป๊ะแบบเค็มในปากแบบ
หิววันหลัง
โป๊ยังไงทำให้พ่อดูหน่อย
แดกเลยลูกลูกแดกไปเถอะลูกไป หม่ำกับหม่ำ
อิ่มอร่อยหม่ำกันให้ฉ่ำพุงได้ที่งานหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์ที่เซ็นทรัลมหาชัยในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ถึง สาม กันยายน พบกับร้านเด็ดร้านดังมากมาย แล้วมาเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนอยู่กับเราสองคนในรายการ
หม่ำกับหม่ำครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนคะ
ยามายามายายามายะ
Tempura Yamaya อ่า
อ่าเนี่ยเจ้าของร้านเขาเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นเป็นโปรโมชั่นของทางร้านเจ้าของร้านนะคะ
ฮะ อ๋อ
เขาเอาร้านเนี้ยมาจากญี่ปุ่นเลย แม้กระทั่งเชฟผู้จากญี่ปุ่นนะ
เหรอแล้วแล้วคนนี้เขาไม่เกี่ยวอะไรนะ
เป็นมันเป็นโปรโมชั่นจากทางธนาคารค่ะ อันนี้เราอยู่กันบริเวณไหนคะ
ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าแถวบางนาลงทางลงทางด่วนมามันก็อยู่ซ้ายมือ
บะ บางนาตราด แล้วก็ตรงนี้ก็คือบุญถาวร
อ่า
เป็นคล้ายๆห้าง
อ่า
community mall เล็กๆ
อ่าอยู่ในนี้เลย
ใช่ค่ะ
มีเยอะมากเลยตรงนี้
แต่อันนี้มี
ทาร์ตไข่ก็มีตรงนู้น
แปลว่า
มันมีทาร์ตไข่อยู่อ่า
ชอบกินใช่ไหม
ไม่รู้แต่ว่ามันมีอยู่
อ่ะเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้ค่ะครับ
แต่ว่าเอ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 านี้ก่อน
ใช่อันนี้ก่อนจะบอกว่าอันนี้มีทั้งหมดสองสาขานะคะมีสาขาที่นี่
อืม อืม
ตรงบางนาตราดหรือบางพลี
อ่า
ในห้างบุญถาวรนะคะ
อ่า
อีกที่หนึ่งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอ่า
แต่อันนี้เขาไม่เขาไม่ใช่เจ้าของนะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่เชฟด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหโอ้ โอ้
นี่
อายเขามากเลย
มัมมะเหลา
เข้าสู่ช่วงหม่ำมะเหลา
โอ้เราไม่ได้เหลานานแล้วนะเนี่ย
เราไม่ได้เหลานานมากแล้วพ่อรู้ไหมเนี่ยเราทำรายการอันนี้มาทั้งหมดกี่ปีแล้ว
เออ ปีกว่าไหม
เกือบสองปีแล้ว
เอ๊ะพ่อได้เท่าไหร่ตั้งแต่สองปีมาเนี่ยเดี๋ยวพ่อพ่อยัง
อุ้ยมันตีค่าไม่ได้มันมีมันมีความทรงจำมากมายที่เรามีให้กัน
พ่อเคยความทรงจำไปเติมน้ำมันแล้วเขาถีบหน้าออกมาลูก
คือเอ็มจะบอกพ่อว่าเราทำกันมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสาม อี พี แล้วนะ
โอ้
หนึ่งร้อยสิบสามเทปแล้วนะ
พ่อก็ไม่ได้ว่างเลยพ่อไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยแทนที่จะเป็นพักวันพักผ่อนของพ่อ
แต่ดีกว่าพ่ออยู่บ้านนะ ให้เลือก
ดีกว่าเยอะเลยให้ทางเลือกพ่อมานี่ดีกว่า
เออเอ็ม ใช่
สบายหูสบายใจ
เนี่ยพอมันครบรอบสองปีแล้วเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามเทปมันมีเรื่องราวมากมายมันมีความทรงจำดีๆเยอะแยะ
อืม อืม
ป้าป่ามี
เฮ้ยใคร
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เอาเจ้าของแล้ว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 
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอ เขา
เขาเอาออกให้เขาเอาออกให้เอาเอาออกให้อ่ะ
อ๋อเขาเอาให้อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็แบบเออมันมี
เออเช็คข้าวด้วยอืมสั่งนะใครนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาคุยกันเองเขาคุยกันเอง
อ๋อเหรออ๋อ
พ่อน่าจะมีเรื่องราวแล้วก็ความทรงจำมากมายกับแขกรับเชิญที่เราเชิญมาแล้วก็ร้านอาหารต่างๆที่ไปมาถ้าให้พ่อยกตัวอย่างว่าแบบแขกรับเชิญที่พ่อประทับใจอ่ะที่แบบไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ยังรู้สึกว่าแบบคุยกันเข้าขาสนุกยกขึ้นมาสักสามเทปอ่ะ
อืม อ่า เพราะว่าพี่ตั๊ก ก็โอเคนะ
ป้าตักมายุราใช่ไหม
ตั๊กบริบูรณ์เออ
อ้าว
ตั๊ก
<laughs> นึกว่านึกว่านัทตักสิริพร
ครับ <laughs> ทั้งสองคนนั่นแหละชอบความเป็นเป็นตัวตนของตั๊กบริบูรณ์พ่อชอบความเป็น
ความน่ารักของป้าตัก
ความรักของพี่ตั๊กใช่
อยู่ฉีกไปเลยอ่ะ
มันไม่ได้ฉีกนะเป็นมันก็เป็นแบบนี้แหละ
ตั้งนานแล้ว
เป็นเป็นเป็นของมันแบบนี้แหละ ถูกทั้งกิริยาทั้งคำพูดทั้งทุกอย่างพี่ตั๊กจะเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายแต่ไอ้ตั๊กไม่ต้องพูดถึงนะมันมันคนแบบนั้นอยู่แล้วในตัวมันมีไส้มีปอดมีหัวใจมีทุกอย่างไอ้ตั๊กบริบูรณ์นะ
ยกเว้น
สมอง สมองไม่มี
<laughs> พ่อนี่เหวอเลยนะ
ก็มันมัน ก็มันทะเลาะกับเมียกลางถนนได้มันก็ไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว
ป้าตั๊กป้าตั๊กเอ็มพูดถึงป้าตั๊ก
เอาเอาป้าตั๊กเหรอ
ป้าตั๊กมายุราเทปนั้นนี่ก็พ่อก็พ่อก็เหวอเหมือนกันนะ
พ่อก็โมโหพ่อก็โมโหเฮ้ย
ดูสีหน้าของเขาไว้นะคะสีหน้านี่คือออกเลยว่าโมโหอ่ะ
ทำไมพูดไม่เข้าใจ พูดไปตั้งหลายวันละ
ทำไมวะพวกคนมีตังค์ทำไมพูดอย่างนั้นพ่อก็ไม่รู้ไง
แต่คนน่ะคิดว่าพ่อแอปรู้ไหมคนคิดว่าพ่อแกล้ง acting
ไม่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 
จริงๆแล้วพ่อพ่อไม่รู้
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ใช่คืออยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเทปนั้นก็คือพวกเราตั้งใจมาเซอร์ไพรส์พ่อเลย
อ่าอ่าพ่อไม่ได้เจอพี่ตั๊กนานแล้วไงเขาจำไม่ค่อยคุ้นเสียงไงพ่อก็คือเคียงเพชรบอกว่าย้ายไปห้องอื่นดีกว่า
แต่สีหน้าพ่อนี่คือไปแล้วนะ
ทีนั้นเอาเอาเอาเรื่องแล้วเอาเรื่องแล้ว
เปิดมาเป็นป้าตั๊กปุ๊บ
ก็ตกใจขอเก็บก่อน
ทำไมห้องนี้มีอะไรทำไมห้องนี้มีอะไรทำไมห้องนี้มีอะไร
อ้าว อ้าว อ้าวโอ้ย
ป้าตั๊กสวัสดีค่ะ
โอ้ย อันนี้เป็นเป็นบุคคลที่ที่พ่อชื่นชอบอยู่แล้วพี่ตั๊กมยุราแต่ไม่เกี่ยวกับตั๊กบริบูรณ์นะอันนี้ไม่ได้ชื่นชอบไม่ได้อะไร
ชื่นชมมาชื่นชมสักนิดนึง
ก็ก็หน่อยหน่อยก็ได้หน่อยก็นิดนิดหน่อยหน่อย
แต่ป้าตั๊กนี่ทำงานกับพ่อนานมากแล้วนะ
โอ้ยี่สิบปี
ตั้งแต่ปีสามอะไรสามสี่ไหม
ก็ไล่กันน่ะพี่ตั๊กมาอยู่ชิงร้อยประมาณสักเจ็ดแปดเดือนพ่อก็เข้ามาอยู่แล้วไง
อ๋อ
ไม่ถึงปีอ่ะพี่ตั๊กก็ไปทำธุรกิจไปขายครีมอะไรยูล่าเขาอ่ะอืม
ยังไงนะ
ยูล่านี่นะคะยูล่าเขาเนี่ย ดีมากเลยดูหน้าสิดูหน้าตั๊กสิ ถ้าเป็นนิโน่ก็ดูสิเห็นไหมนี่ทาแนวตั้งนะนี่ทาแนวดูหน้าผมสิห้าสิบเจ็ดแล้วนี่ดูดูดูครับทุกคนทั้งหลายเมื่อก่อนผมดูไม่ดีเลยนะอันนี้อันนี้นิโน่อันเนี้ยนี่ต้องทาแนวนอนทาแนวนอนแบบนี้นะแต่ถ้าพี่อ้วนก็จะเสียงดังหน่อยนี่นะคะนี่ของจริงค่ะนี่ขอบอกนี่ใช้มาแล้ว
อันนี้ใครนะอันนี้ใครนะ นี่ อาจารย์ยิ่งศักดิ์อะ
กินก็กินไม่กินก็ใช้หมาแดกไปแค่นั้นเองง่ายๆไม่ได้ยากอะไรเลย
แล้วเทปอื่นอ่ะมีมีอีกไหมสักสองเทป
ที่จริงแล้วมันก็ประทับใจทุกคนนั่นแหละมันก็จะสนุกแตกต่างกันไป มันจะไม่เหมือนกันถ้าพูดถึงไปเยี่ยมบ้านแล้วเนี่ย
เมนูอาหารเออ
เมนูอาหารเนี่ย
ไปเยี่ยมบ้านแขกรับเชิญบ้านไหนแล้วประทับใจ
ไอบอลเชิญยิ้มพริกน้ำปลาพ่อชอบชอบพริกน้ำปลาของมันอร่อยมาก
ที่เขาไม่ได้ทำด้วยนะทีมงานทีมงานเราทำนะ
อ่า พ่อชอบพริกน้ำปลาเขามากพริกเขาเผ็ดกำลังดีแต่เพราะว่าอันเนี้ยอร่อยที่สุด ส่วนเนี้ยพริกน้ำปลาใช่
ซูมเลยค่ะซูมเลยค่ะ
อันนี้คืออร่อยที่สุด ได้อารมณ์มาก
อ่าอร่อยที่สุดและซึ่งไม่ใช่ฝีมือผมด้วย
เอาใคร เออนี่แหละอันนี้อร่อยที่สุดน้ำปลาก็เค็มปลาดำพอดีอร่อยมาก
อันนี้คืออันดับหนึ่งเลยในใจอืมอันดับสอง
อันดับหนึ่งเลยในใจเลยอันดับสอง เจี๊ยบก๋วยเตี๋ยวเต็มตีน
โอ้โหใช่เพราะว่าตีนไก่เขาเปื่อยแบบพอดีเลย
ไม่พ่อไม่กินไม่ตีนไก่เป็นมันเป็นมันเป็นฮ่องกงฟู้ดพ่อชอบกินเครื่องปรุง
ชอบ
อร่อยมาก
โอ้ดีครับลื่นลมกับเครื่องปรุงกูเนี่ย โหยพอแล้วคนบ้าเลยมานั่งกินเขาเครื่องปรุงเอามานี่เลย
เครื่องปรุงเขาอร่อย
ชอบชอบเครื่องปรุงอันไหนมากที่สุด
ถั่วกับพริก
เขาคั่วใหม่ทุกวัน
มันใหม่มันคั่วใหม่มันอร่อยแต่ร้านในหนงมันเหม็นเหม็นสาบเหม็นสาบเหม็นเหิน
มันไม่อร่อยขนาดนั้นเหรอพี่หม่ำนะนี่โอ้ดู
ดูทำหน้าเออ
นี่เล่นหรือเปล่าเนี่ย
ร้านพี่ถั่วแล้วก็เหมือนกันก็เหม็นเหมือนกันสองร้านนี้อืม อืม
มีแต่หมูไม่มี
กรอบไหม
อืมร้านเจี๊ยบสะอาดสะอ้านกว่า
ไม่มี
อ่ะอันดับสาม
ร้านที่เป็นเนื้อทุกร้านเลย
เพราะพ่อชอบกินเนื้อด้วย
อ่าชอบกินเนื้อด้วยอันดับสี่ก็คือเรื่องเรื่องแม่อันนี้ไม่ต้องพูดถึงอันดับสี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องพูดอะไรเลยคือไม่ต้องเอามาพูดมาใส่หัวพ่อแค่นี้เลย
อ่า เขาเขาบอกล้างหอยด้วยนะ
อ้าวใครจะล้างหอยอ่ะ เอาล้างล้างล้างให้สะอาดด้วยนะเออเดี๋ยวพ่อไปล้างหมดลูกแป๊บเดียว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แม่คนละหอยคนละหอยร้านเขาเสิร์ฟแต่วัตถุดิบสดๆวัตถุดิบสดๆและอันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสาม
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อเหรอ
อี พี ที่ผ่านมาแล้วก็สองปีที่ผ่านมาของหม่ำกับหม่ำว่าคุณพ่อเขาประทับใจแขกรับเชิญคนไหน
อืม อืม
ประทับใจเมนูอาหารอะไรและนี่คือทั้งหมดของเหลากับเหลานะเอ้ยเหลาเหลากับเหลาไม่มี
ครับ อะไรอะแล้วกับเราอะไรคืออะไรอะเมาเปล่าลูก หรือมันเช้าไปลูกอะไรรายการอะไรเหลากับเหลาคืออะไร
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า
อ๋อเหรอ
เอาเอางี้ดีกว่านี่คือทั้งหมดของหม่ำมาเหลาวันนี้หวังว่าหลายๆคนนะคะจะประทับใจเทปที่ผ่านมา
ครับ ก็ไม่แน่ก็อาจจะไปประทับใจก็ได้ลูก
เขาถึงได้ดูไง
บางคนไม่ดูก็มีลูกคนไม่ดูก็มี
อ่าแล้วก็บอกกันอีกครั้งนะคะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรคะ
ใช่ร้านนั้นก็ไม่รู้อย่าอย่ามาคอมเมนต์เสียหาย
เปลี่ยนเรื่องแล้วเปลี่ยนเรื่องแล้ว
เอาเอาไปร้านไทย
ร้าน
ยายามายะ
Tempura Yamaya นะคะซึ่งทางร้านจะเป็นอาหารสไตล์เทมปุระ
อืม เทมปุระถ้าออกภาษาภาษาญี่ปุ่นก็ยามายะ
ฮากาตะ นี่
ยามายะอืม
ยามายะยังเป็นผู้ผลิตเมนไทโกะอันเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอันดับหนึ่งจากเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่นเลยนะ
อืม อืม
ร้านนี้ก็เลยมีเมนูเทมปุระเยอะแยะมากมายเลยป้าป๋าเขามีซอสสูตรพิเศษที่มีกลิ่นหอมของยูสุด้วยรู้จักยูสุไหม
อืมไม่รู้รู้จักรู้จักแต่สุนารีอ่ะ
ส้มอ่ะส้มอ่ะ ไม่ส้มยูสุมันจะหอมมากเขาชอบเอามาเอาเปลือกมันมา
อ๋อ อ๋อ
ปรุงอาหารให้มีกลิ่นที่มันหอมหน่อย
อืม โอเคโอเค
ซึ่งทางร้านก็จะมีเมนูเด่นๆอยู่ทั้งหมดประมาณเจ็ดเมนูได้
เซตข้าวเลยเซตข้าวให้เรียบร้อยเลย
พร้อมพร้อมกินแล้วใช่ไหม
พร้อมกินแล้วเอาละเอาละนี่
โอเคตอนนี้เราพร้อมทานแล้ว
โอเค มาม่าเหลา อาหารก็เรียบร้อยแล้วเจ็ดแปดอย่างเยอะแยะหมดเลย
มาครบแล้ว
นะ ตอนนี้ก็ผู้บริหารร้านแล้วก็เจ้าของร้านก็อยู่นี่แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่เมืองอะไรอ่ะ
โตเกียว
โอ้โตเกียว
โอ้คนเมืองเลย
อืมอันนี้เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ยร้านเนี่ยครับคุณเคนจิ
もう何年ですか？一年。
หนึ่งปี
หนึ่งปีเขาพูดภาษาไทยด้วยนะ
อ่าหนึ่งปีครับจะใจได้ไปเที่ยวไหมไปเที่ยวรัชดาไหมไปป่ะ
ちょっと待って。
<laughs> อ่ะอย่างแรกก่อนเลยอันนี้คืออะไรครับคุณเคนจิอันนี้
これは何ですかね？
これは、えっと、山屋エース定食。
อะไรนะ
Yamaya เซตเอ
อ๋อ
エビ、キス、鶏、卵、しいたけ。
ก็เป็นเทมปุระครับผม
อันนี้อันนี้ก็ปกตินะเป็นนี่ปลาแซลมอนปกติอยู่แล้วนะ
แซลมอนซาชิมิ
อันเนี้ยอันเนี้ย
これは何でしょ
これは牛すき鍋。
う？นาเบะสุกิยากิเนื้อวัวครับ
โอ
โอ้
卵焼きの明太マヨソース。
ก็ เหมือนเป็นไข่หวานที่ราดด้วยมายองเนสเมนไทโกะครับ
โอ
อ่่าซึ่งเมนไทโกะเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านอยู่แล้ว
อืม อ้าวอันนี้เลย
明太子です。
เป็นใจกบไข่ปลาสลิด
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
เมนไทโกะก็คือเป็นไข่ปลาคอสที่นำไปบ่มด้วยซอสครับ
ไข่ปลาคอส
ไข่ปลาคอส
ใช่
อืม
高菜。
เป็นผักกาดเขียวปลี
ผักกาดเขียวปลี
ดองครับ
อืม
でそれはあの途中まで一緒で、あとは牡蠣、えー、これは日本からの輸入してきてる牡蠣です。
อืม
เป็นเส้นหอยนางรมนะครับก็เป็นหอยนางรมที่นำเข้าจากญี่ปุ่น
อ๋อ
อื
ครับ
อ
มื
มอันนี้เลยเนี่ยตามภาพตรงนี้เลยสดใหม่ทุกวัน
ครับโอเค
และอันนี้คะ
日本の和牛、和牛のテンダーロインです。
เป็นเทนเดอร์ลอยเป็นส่วนสันในครับ
อืม
อื ม
これはウニ。
เทมปุระไบโอบะที่วาง top ด้วยอุนิ
กลืนน้ำลายทำไมอะ
จะกินแล้ว
อันนี้สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วค่ะ
これも日本のホタテです。
ซึ่งเมนูทั้งหมดของทางร้านส่วนใหญ่จะเน้นไปทางเทมปุระ
เออเดี๋ยว อืม แล้วที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยอาหารทางเหนืออาหารทางใต้อาหารทางทางทางเมืองหลวงเนี่ยเหมือนกันไหม
違います。
ไม่เหมือนกันครับ
เหรอทางใต้กินเผ็ดไหม
食べます。
โอ้
ทานเผ็ดครับ
เผ็ดใช่ไหมทางเหนือล่ะเหนือเผ็ดไหม
ครับ
豚はあまり食べないです。
ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อยนะโอ
อื้ มและอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษของทางร้านนะคะเครื่องเคียงสามารถขอได้แบบว่าเป็น unlimited เลย
อ๋อข้าวก็หมดก็ก็ขอได้
เติมได้ค่ะ
น้ำซุปได้
เติมได้ค่ะแล้วก็ยังมีเครื่องเคียงตรงนี้ด้วยที่เวลาเราทานนี่
อืม
ถ้าเราอยากได้ก็ขอเพิ่มได้
ขอเพิ่มได้
แอบกระซิบมาว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบทานเมนไทโกะกับข้าวข้าวขาว
ครับ
เพราะ
เพราะอะไรอะคะ
เนื่องจากว่าเมนไทโกะตัวเมนไทโกะเองอะครับจะมีรสชาติที่ค่อนข้างเค็มนิดนึงครับเขาก็เลยนิยมทานกับข้าวใช่ครับคนญี่ปุ่นถ้าถามว่าข้าวขาวทานกับอะไรหนึ่งใน
ปลาแรมปลาแรมอ๋อ
top ห้าคำตอบของเขาก็จะเป็นเมนไทโกะ
อ๋
อ๋
ครับ
อ
ออารมณ์เหมือนเราทอดปลาอินทรีกินอะ
อ่าใช่ปลาปลาเค็มอ่าอ่า
ปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอเค
โอเค
งั้นก็พวกเราจะกินกันแล้วนะกินด้วยกันป่ะเอาป่ะ
ครับ อิโชนิทาเบมัสกะ
どうぞどうぞ。
ไม่เป็นไรครับทานเลย
เขา
โอ
ครับ
เขิน
เคโอเคไม่กินนะเอาแล้วนะ
โอ้ทาเบมัสโย
อ่าโอเค
どうぞ。
โอเคโอเค
อ่ะพูด
เชิญเลยครับ
ขอบคุณภาษาญี่ปุ่นนะคะขอบคุณภาษาญี่ปุ่น
อาริคาโตะ
ครับ
ありがと
อืมอาริคาโตะอาริคาโตะอาริคาโตะ
ขอบคุณครับ
う。
ซึ่งเกลือเขามีทั้งหมดสามแบบนะคะเกลือชาเขียวเกลือยูสุแล้วก็เกลือ ผงกะหรี่ตอนนี้คุณพ่อเขาก็ไปถึงตรงนู้นแล้ว ไม่ช่วยแนะนำอะไรแล้วเป็นไงเป็นไง
อืม อืมโอเคแล้วอืมมันเค็มๆก็เค็มๆเนี่ย
อร่อยไหม พ่อพ่อเคยกินปะ
ไม่เคยอืม
แล้วตอนไปญี่ปุ่นปกติเมนูอะไรที่พ่อกินกินบ่อยตอนไปญี่ปุ่น
ข้าวหน้าปลาไหลข้าวเนื้อข้าวอะไรหมูปกติอ่ะมันไม่เคยกินอืม
สังเกตไหมว่าอาหารญี่ปุ่นนี่ทานได้ทุกเมนูเลยเนาะคนไทยอ่ะ
อืม
อุ้ยหอมมาก อืม นัว
เลือกกินไม่ถูกเลย
นี่เอ็มให้พ่อชิมอันนี้ดีกว่าอันนี้เป็นเนื้อ
เอาไหน
อันนี้ โอ้ย
อืม อร่อย
เนื้อนุ่มไหม
อืม
อันนี้เป็นเนื้อวากิวส่วนสันในนะคะความสุกพอดีเลยเนาะ
อืม
อ๋อ อือหือ เนื้อนุ่มมาก
อืม อืม
ชอบมากไม่เคยกินไข่เทมปุระมาก่อนอันนี้คือไข่ที่เขาเอาไปทำชุบแป้งแล้วก็ทอดนะคะเป็นเทมปุระ แล้วไม่ใช่สุกนะด้านในยังแบบมีความยางมะตูม ชิมสักคำนึงชิมสักคำนึงครึ่งนึง
เอาเอ็มมาก่อนเอ็มเอ็มมาก่อนเลย แต่ว่าชอบอันนี้มันเค็มๆดี อันเนี้ย
เหรอ
อืม
อืม อือหือ อืมอร่อยมาก
กินก่อนเลย
อูนิอย่างสด บางคนอาจจะอยากรู้นะว่ามันเหม็นเขียวไหมใบเนี้ย ไม่พอเอาไปเทมปุระปุ๊บมันแบบอร่อยมาก เดี๋ยวจะลองชิมไข่อยากรู้เหมือนกันว่าพอเอาไปทำเป็นเทมปุระแล้วเป็นไงไม่เคย ไม่เคยกินไข่แบบยางมะตูมเอาไปทอดมาก่อนเลย โอ้โห ว้าว แล้วก็ราดซอสตามที่ คุณรุตเขาบอก อืม อืม อร่อยอ่ะ ไข่ยางมะตูมมันจะแบบมันๆนัวๆใช่ไหมซอสเขามันจะหวานๆหน่อย อืม อร่อยอร่อยเดี๋ยวตีไข่อันนี้ให้เพราะพ่อต้องกินเนื้อจากในนาเบะเนี้ยจิ้มกับไข่
ไข่เนี่ยอืม
เอาลองจิ้มดูอร่อยดี
จิ้มกว่านี้
อืมก็ได้ จะซดไข่ไปเลยไหม
อืม อ๋อ
มันไหม เออ อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็ว่าก็ทนมานานแล้วพ่อ ก็เลยว่าจะมากินแบบให้
ช่วยหน่อย
ให้เห็นว่ามันอร่อยแค่ไหนนะเริ่มเลยมา เราเริ่มที่โฮตาเตะกันก่อนเลย ไม่ต้องรออะไรแล้ว
เขามาช่วยรีวิวเขามาช่วยรีวิว้
เอ ย
พ่อไม่ช่วยรีวิวไง
เอาอุ้ยอุ้ยนี่โฮตาเตะชิ้นหนึ่งเลยเหรอ
แถวบ้าน อ่า
ใหญ่อย่างนี้เลยดู
แถวบ้านพ่อเลือกเลือกเสือกอ่ะ
<laughs>
แถวบ้านพ่อนะ อืม
โอ้ย โอ้โห
เขาหิวนะ
โอ้โห
เขาไม่ได้มาเล่นๆนะ
อืม
ก็พ่อไม่ยอมช่วยรีวิวอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
อืม นั่งอยู่หลังกล้องตั้งนาน ต่อด้วยอะไรดีต่อด้วยอะไรดี
พ่อขอแนะนำอันนี้
ใช้อันนี้
อร่อยมาก
อืม เป็นไทโกะนะ
อืม
หอมไหม
ก็คือกลิ่นไข่กลิ่นไข่ปลา
มันออกนัวนัว
อืม
นัวนัวเออ
กัดแล้วแตกโป๊ะเลย ใช่ไหมพ่อแตกโป๊ะ
มันเป็นเส้นบางๆระหว่างอยากจะมาช่วยรีวิวกับหิว
เพราะว่าหิวอันหลัง
คือกัดแล้วแตกโป๊ะแบบเค็มในปากแบบ
หิวอันหลัง
โป๊ยังไงทำให้พ่อดูหน่อย
แดกเลยลูกลูกแดกไปเถอะลูกไป เออ
อืม
แต่มันอร่อยมากนะอันนี้พ่อชอบอันนี้นะ
อืม
อันนี้
อืม
แล้วก็กินอย่างเนี้ย
แตกโป๊ะอร่อยจริง
อืม
ขอน้ำซุปหน่อย
ชอบตรงที่ว่าปกติของทอดจะอมน้ำมันฮะ
อืม
อืม
ไม่มีความเยิ้มไม่มีแบบน้ำมันมาให้เรารู้สึกว่าเลี่ยนเลยนะ
อืม
สำหรับพ่อนี่พริกปุ้มเนี่ยหั่นใส่นี่นะจบเลยนั่นแหละ
ชอบเลย
หอยหอย หอย
หอยนางรม
หอยโอ้โหตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
โอ้แล้วใครโทรมาอีกเนี่ยโอ้ย ไม่รู้จักเวลาเวลาเลย
แคดดี้ไหมเนี่ย
อืมไม่ใช่หอยนะลองหอยกันจิ้มอะไรดีครับ อยากลองอันนี้เกลืออะไรนะ
อ๋อเกลือมีสามอย่างมียูยูสุชาเขียวแล้วก็ ผงกะหรี่
โอเคงั้นลองยูสุกัน คำเดียวเลย
อืม ถ้าอดตายอยากมาจากไหนลูก
ไง ฉ่ำไหมหอยฉ่ำไหม
ทำ ไม่กินแล้วเหรอ
เอาไหม
หรือว่าเขาย่างนะ
เออเห็นเบบกินเขาก็สบายใจแล้ว
มาลอง
ดูอิ่ม
อันนี้
ดูอร่อยอ่ะ
เอ้ยอันนี้คือครั้งแรกที่เขาได้ลองนะ
ใช่เขาไม่เคยกินเหมือนกัน
ใช่ไข่เทมปุระเนี่ย
และอยากรู้มากทอดยังไงให้ไม่ระเบิดเพราะไข่เนี่ยกับการทอดเนี่ย
แล้วข้างในยังแบบ
มัน
ยังเยิ้มๆอยู่เลยอ่ะ
กินเถอะลูกเสียเวลาเวลาอืม
แต่พ่อเป็นคนกินน้อยนะ
อืม
อร่อยจัง
โอ้ขึ้นขึ้นขึ้น แต่ดีหน่อยดีกว่าคนอื่นหน่อยเพราะว่าจมูกรูใหญ่ไงมันมีมันมีมันมีที่ระบายเยอะ เหตุการณ์ที่บ้านปกติไหมนะตอนนี้
โอเคไหม
ก็ดีขึ้นตามลำดับแต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร นี่
ไหนมาลองดูสิกุ้งเทมปุระแต่ดูแป้งเขาดูบางนะ ถึงเนื้อเลยนะ
ใช่บางบางกรอบเพราะว่าทางร้านต้องการเน้นวัตถุดิบไง
อืมอืม เห็นกุ้งแล้ว
อันนี้ก็เอาก๊อฟกินเลยกินเลยเดี๋ยวขึ้นซับให้
จะได้ไม่ต้อง
เออมันจะมันจะได้ง่ายขึ้นไง
อืม
ก๊อฟกินเลย ขึ้นกินเลยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขึ้นซับให้ไม่ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ไม่ไม่ต้องพูดถ้าแดกขนาดนี้ลูกเดี๋ยวขึ้นซับเลย
แล้วก็กินจริงจังไปเลย
กินจริงจังไปเลยพักหลังกลับบ้านผิดเวลามีผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่าถามจริง
อืมอร่อย เดี๋ยวพูดไปสิพ่อก็รู้อยู่
พ่อ
ยังไงนะตอน
พ่อเขาพ่อเขาห่วงแทนฉันนะ
ตอนนอนเป็นยังไงนะพ่อ
เบอร์ดี้เบอร์ดี้ ไปแล้วก็ขอบคุณร้านอะไรนะ
Tempura Yamaya มากๆเลย
ยามายะมากๆเลยขอบคุณทั้งเจ้าของขอบคุณทั้งผู้บริหารทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณมากอร่อยมากอืม
ใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะคะอันนี้คือสาขาที่บุญถาวรตรงบางพลีบางนาตราดนะคะอีกสาขาหนึ่งก็คือฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ใช่ อืม อ่า
อืมอืมอืม
อืม
เดี๋ยวพวกเราต้องลาก่อนนะ
อืมอืม
ลาก่อน
เออ
มันเศร้าอ่ะ
ขอบ
ไม่ใช่กับ
ขอบคุณก๊อฟด้วยไหมครับ
อะไรนะ
ต้องขอบคุณ
ขอบคุณก๊อฟด้วยไหมที่มา
นักรีวิว
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้เขาเรียกเสือก
เอาเหรอ
เสือกมากินด้วยอืมที่จริงก็น่าอยู่ข้างหลังไง
อืม
อ๋อกินข้างหลังกล้องไปแต่มันไม่ได้ไงมันไม่มี
ใช่
ไม่รู้นะ
สีสัน
อ่าอ่าอ่า
พ่อถามหาเขาตั้งแต่เทปที่แล้วแล้วไงว่าเขาไม่
ใช่
แป้งบางๆนะ
มาเหรอ
ติดติดผู้หญิงไง
กุ้งเขาอะแป้งบางๆอ่ะใช่ใช่
อืมอืม
ผู้หญิงเขาติดก๊อฟอะดิพ่อ
ติดผู้หญิงติดลูกสาว
นี่คิดจริงนะ คิดจริงนะคิดจริงนะ
ติดลูกสาวสองคน
โอ้โอ้แก้ให้ด้วยแก้ให้ด้วย
ไปพวกเราไปก่อน
ได้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด
ครับ
subscribe นะคะถ้าอยากมาทานที่นี่นะคะก็มาได้เลยใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเหมือนที่เอ็มบอกนะคะ
อืม
ได้เวลาไปทะเลาะกับแม่แล้วไป
อืม อร่อยจริงอร่อยจริง
ซึ่ง ซึ่งวันนี้พวกเราสามคนไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
นะครับอร่อยครับ
แต่พ่อก็เป็นคนที่ชอบจำกันนะ
พ่อเป็นคนพ่อเป็นคนชอบดูลักษณะคนพ่อเป็นคนชอบไม่รู้สิก็เหมือนเจนนิเฟอร์คิมอ่ะแล้วเวลาพ่อจะไปเล่นหนังเนี่ยพ่อจะจำเขาได้ว่าบุคลิกคือคนนี้
อ๋อพ่อจะจำคนคนนี้ได้จากบุคลิกของเขา
อืม
บางทีจำจำชื่อเขาไม่ได้ด้วยแต่จำบุคลิกเขาได้
จำได้ จำได้ก็มันเหมือนแบบ พ่อเป็นคนชอบดูทุกอย่างข่าวพ่อก็ดู นี่ในช่องยี่สิบสามของพ่อพ่อจะดูแบบพี่สุภาพชายพี่แป๊ะ เขาก็จะเสียงทุ้มๆนี่นะครับท่านผู้ชม วันนี้นะเขาจะเป็นเสียงของเขาจะจะเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านมาก
อืม
มันจะแตกต่างกันออกไปแต่ถ้าเป็นอีกคนหนึ่งคุณพุทธ
อืม
ล่าสุดปรากฏว่า ไอ้คนนี้ มันไปอยู่ตรงนู้นในไทม์ไลน์ที่ไทม์ไลน์แรก แล้ว นะ มันจะมีเทคนิคของแต่ละคน
เออ
อันนั้นก็ธรรมดาสบายๆ หนุ่มกันใช้ก็คุยสบายเอางี้นะเอาทีละคนนะทีละคนก่อนนะทีละคนก่อนนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดแทรกนะอย่าพูดแทรกนะเอาทางนี้ก่อน
เอออันนี้ใช่เขาเลย
อ่าอ่าอย่าเพิ่งพูดแทรกเดี๋ยวพูดพูดนี้ก่อนนะพอแทรกแล้วมันจะไม่รู้ไม่รู้เรื่องอันนี้เข้าใจนะผมไม่ได้อยู่ข้างใครนะแต่ให้มันเคลียร์กันอันนี้อย่าอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอย่าให้ได้พูดก่อน
ยังสิเดี๋ยวพี่ให้เขาพูดอยู่ไง
พูดเลย
ไม่เดี๋ยวหนูก็พูดไปทั้งรายการแล้วให้เขาพูดก่อนแป๊บหนึ่งนะเพื่อความเป็นธรรมให้เขาพูดก่อนนะ
เอาจริงๆสิเอาจริงๆพ่อจะต้อง
เอาสิพ่อพ่อพูดจริงแล้ว
คือเอ็มอยากรู้ไงมันจะต้องมีคนที่พ่อแบบอยากเจอบ้างสิแล้วไม่ได้เจอสักทีลุงเทพอย่างเงี้ยมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากว่าอยากให้ไปหาลุงเทพ
พ่อพ่อก็อยากเจอเขาเหมือนกันนะ
แต่คิวเขาไม่ได้เลยนะ
คิวไม่ได้ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่รับโทรศัพท์ด้วยโทรศัพท์หาย โทรไปก็โทรศัพท์เครื่องนี้โดนยึดแล้วค่ะ